ขอเสียงตบมือต้อนรับมะเส็งมิสเตอร์ไฟ เราจะไม่พูดอะไรกันเยอะนะครับ คู่นี้เราจะมาตัดสินกันบนเวทีนะครับ เพราะว่าน้ำลายกันมาเยอะนะครับบนโลกโซเชียล มาชกกัน2ยกด้วยกัน
มีอะไรในใจหรือเปล่าเนี่ยทำหน้าอย่างเงี้ยแสง มีอะไรในใจ
พร้อมแล้วนะครับพี่เลี้ยงออกนอกสนาม พร้อม ยกที่หนึ่ง
เอาพี่เสงเอาหน่อย เล่นดีๆ
แยบนะโจดาน
ช้าไปช้าไป
แยบโจดานเสงกี้ เสงโจดานเลย โจดานก่อน โจดานก่อน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเข้าเข้า ดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้
โจดาน โจดาน
เอา
โจดาน
อย่ามาตั้ง
โจดานแล้วก็ศอก
ใช้หมัดใช้หมัดใช้ศอกใช้หมัด
โจดานแล้วก็ศอก
ต่อยหมัดต่อยหมัดพี่ต่อยหมัด
โจดานก่อน
อย่าหยองอย่าไปหยอง
โจดานแยบแล้วค่อยศอกโจดานแยบแล้วค่อยศอกชิดชิดโจดานแยบแล้วค่อยศอกโจดานก่อน
โอ้ย
ไอ้เสงรอดึง รอดึงมันต่อยแม่งเลยรอดึงมัดได้มัดได้
เฮ้ย
โจดานก่อนเสงโจดานก่อน
ไหวไหม
โจดานแล้วค่อยแยบแล้วค่อยศอก
ใจสู้หรือเปล่า โอ้ยโอ้ย
โจดานค่อยศอก
ฮัชชะ
โจดานก่อนแล้วค่อยแยบแล้วค่อยศอกเอาหนัก
ซ้าย
เอาให้หนักเอาให้หนัก
เออ
เยี่ยมมาเสงหน้าใส
โอ้ย โดนเข่าบ้างโดนเข่า
สอง
เขาลอยด้วยเขาลอย เขาลอยเขาลอย
โอ้โหมาเส่งหน้าใส่กิ้งเลยนะจังหวะนี้สับจามศอกเข้าไปโอ้โห โอ้ยแอบมาหลบตีด้วยเอาโดนศอกเข้าไปแล้วโอ้ยหลบหลังได้ฮะจังหวะนี้ยังรอดอยู่นะมาเส่งวางแข้งซ้ายไปก่อน ขยี้นะขยี้ตรงนี้ต้องขยี้นะขยี้ขยี้ เอาครับ โอ้โหสับฟันมาแรงแรงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใส่ฟันยางก่อนใส่ฟันยางก่อน ฟันยางพี่เลี้ยงครับล้างน้ำฟันยางให้หน่อยฮะ กลับเข้ามุมก่อนครับ ฝั่งนู้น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 
ยังไม่หมดยกนะยังไม่หมดยกกลับเข้ามาครับกลับเข้ามา
หยุดเวลาก่อนนะฮะ
หยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ
นึกว่าหมดยกตกใจหมด
ยังไม่หมดยกครับยังไม่หมดยก
ขยับเข้ามาครับพี่เลี้ยงถอยครับ
30 วินาทีสุดท้าย
สำหรับยกที่หนึ่งครับเหลือช่วงเวลาอีก30 วินาทีสุดท้าย ทางด้านมะเส็งนี่เขาจะ ล่อเหยื่อไว้ก่อนหรือเปล่าเลี้ยงไส้ไว้ก่อนหรือเปล่า ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับเสียหลักล้มเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะลุกขึ้นมาโดนยำต่อนะ เอาครับ
โอ้ย
เอาครับเวลาเป็นไงฮะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครึ่งแรกครับผม
หมดยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่งหมดไปแล้วฮะ
พักผ่อนด้วย
ดีแล้วพี่ตั้งศอกตรง
ครับพี่เลี้ยงเขาดูแลครับกรุณาอย่า
เข้าเยอะครับอย่าเข้าเยอะครับ
เทน้ำนะครับให้ดื่มได้ครับ
ๆเสียงหลากหลายหน่อย
ใช้
ถอยออกครับ
ผ้าชุบน้ำเช็ดได้
โอ้โห
อย่าทื่ออย่าทื่อ
มาฟานตาซีเต็มเลยครับฝั่งนี้ฮะ
อย่าทื่ออย่าทื่อ ไอ้เสงเอากระท่อมมาเนาะ
เอาครับ ดูแลกันให้ดีฮะ
พี่ต่อยเก่งๆนะต่อยเก่งๆ โชว์หน่อยดิ เสงใช้หมัดได้ ต่อยเก่งๆนะต่อยเก่งๆ
ยังไง
พอแล้ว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 
อัดกันแบบเต็มรูปแบบนะ
ใจเย็นใจเย็นยังมีเวลาพักครับพัก2 นาที
กรรมการเดินเข้าไปสอบถามครับอีกฝั่งหนึ่งครับว่าไงครับ
นั่งที่มุมก่อนครับนั่งที่มุมก่อนนั่งที่มุมก่อนมาเสงนั่งที่มุมครับ ถ้าต่อยต่อใช่ไหมยับเข้าไป
ที่ให้สตาฟทำงานและ safe man นะครับ
มันเปียกมันเปียก
เชิญนักชกเข้าสู่สนาม
ไม่ใช่ทีมงานอย่าขึ้นมาเหยียบบนสังเวียนนะครับให้พื้นที่นักกรรมการนะครับ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ
ยกที่สองเริ่ม
สอบ มะเส็งนี่คือไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วแล้วไม่เคยมีคำว่าปราณีฮะจัดให้แบบว่าอยากได้แบบไหนจัดให้แบบนั้นนะ เอาครับโดนแข้งไปก่อนครับใหญ่ๆแบบนี้ครับจะเตะมะเส็งเข้าหรือเปล่าฮะ มะเส็งนี่ยกไม่สถานเลยครับ โอ้โหเข้าชายโครงไปก่อนครับ โอ้โหวางแน่นๆไปที่ต้นขา หาศอกแล้วหาไม่เจอจังหวะนี้ครับ โดนเข้าไปนี่ผมบอกเลยการันตีความเน้นครับ ยอดครับยอดเลยครับ
นวดนวดนวด
เข่ายากครับศอกเป็นมวยช่วงสั้นนะต้องหาจังหวะกันให้ดีนะครับ โอ้ศอกกลับนะฮะ โอ้ ฟันวัวสถานเลยฮะเตะเข้าไปที่ชายโครงอีกทีครับ อ้าวแลกกันครับ ไม่เป็นไรครับเสียหลักนิดหน่อยครับ
ขอลอยเลยขอลอย
โอ้ย เขาเรียกว่ายกทักทายไปก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระวังนะฮะจังหวะหันหลังนะฮะ หนบนะหนบนะ โดนหนบนะแน่ หวานหวานแบบนี้เสร็จมะเส็งนี่ครับ โอ้ตอนนี้คือไม่หวั่นแล้วนะขนาดคู่ต่อสู้เขาคือมะเส็งนะครับ ยังสู้ รีเวิร์ส หันหลังอยู่ดีๆส้นตีนมาไงวะ โอ้โห
1 นาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับจะเป็นทางด้านมะเส็งหรือว่าจะเป็นทางด้านหนุ่มโซเชียลเรา จะเอามะเส็งก่อนหรือเปล่าครับจังหวะนี้หรือเป็นมะเส็งที่จะเตะความเลย ใครครับใครครับ ใครครับ เอ้ย อะไรฮะ
การเห็นสมควรยุติการชก
พักแล้วครับขอเสียงปรบมือดังๆให้คู่นี้หน่อยเว้ย
โอเค
สมศักดิ์ศรีครับสมศักดิ์ศรีครับ
กรรมการเห็นตาลอยแล้วนะครับ
น้ำใจนักกีฬาครับ
นะฮะ
โอเคครับขอเสียงตบมือให้นักชกทั้งสองท่านด้วยครับ
อยากพูดอะไรไหม ฮะ ครับผม
มีอะไรจะพูดครับ
นะก็ เสงจะพูดอะไรหน่อยไหม
ก็เนี่ยแหละครับผมที่ กรรมการเต้ทุกคนทำมาคือ เวทีนี้คือเวทีมิตรภาพครับ ต่อยเสร็จก็ต้องจบกัน
โอเคนะเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ไม่มีปัญหาผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่เหมือนพี่เต้
โอเคครับเป็นเพื่อนกันนะโอเคต่อไป ไม่ต้องไปแขวะกันอยู่ทีมเดียวกันดีกว่านะ ถึงน้องจะนะถึงน้องจะสู้อาจจะสู้ได้ไม่ดีเท่ามะเส็งแต่จิตใจน้องอ่ะชนะใจทุกคนแล้ววันนี้โอเคขอเสียงปรบมือให้กับมะเส็งครับ พี่ตั๊บจะมีอะไรจะมอบให้กับ ฮัลโหลกับพี่ปีเตอร์ครับผม ครับ